มื้อคืนพากันได้เบิ่งข่าวนั้นบ่
ข่าวอิหยัง บ่ได้เบิ่งแหล้ว คาเฮ็ดการบ้านอยู่
แม่นเฮ็ดการบ้านบ่ล่ะ บ่แม่นเล่นแต่เฟซติน้อ
การบ้านนั่นล่ะ ว่าแต่เขาหลาย
คือว่าเขาสิออกกฎหมายให้มีการประหารชีวิตนักการเมืองที่คอร์รัปชันโกงกินประเทศไทยแหม
แล้วมันตื่นเต้นหม้องใดเดี๋ยวนี้
คือเป็นจั่งซี้ กฎหมายเขายังบ่ออกเลย แต่ซุมนักการเมืองออกมาคัดค้านแล้ว
เอ้า คือเป็นจั่งซั้นล่ะ ถ้าเจ้าของบ่โกงก็บ่เห็นต้องย้านหยังเลย แม่นบ่
จั่งว่านั่นล่ะ
เห็นครูว่าญ้อนซุมทุจริตคอร์รัปชันนั่นล่ะ ประเทศเราจั่งบ่เจริญ ถนนหนทางก็บ่ได้พัฒนา มีแต่หลุมแต่บ่อ
ซุมนี้ต้องบาปหนา ตกนรกแท้แท้ว่าบ่
เอ้อ พอดีละมาย ครูให้เก็บเงินห้องไว้จัดกิจกรรมปีใหม่ มายเป็นเหรัญญิกช่วยเก็บแหน่เด้อ
ได้เลยได้เลย บ่ยากดอกเรื่องเก็บเงินเราถนัดอยู่แล้วล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวหาแหน่ สองคนนี้พากันไปไสนั่น
ก็บ้านละเนาะถามได้
เราพากันไปกินก๋วยเตี๋ยวกันสิดีบ่บ้านยายติ่ง
เราบ่มีตังแหม อยากกินอยู่หั้นแหล้วก๋วยเตี๋ยว
บ่ยากบ่ยากเรามีวิธี
ยายยายเอาก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กน้ำตกแหน่จ้า
เอาเส้นเล็กคือกันครับ
เอาคือกันล่ะครับ เว้ยแต่ละบัดนี้ตังเราหายไปไสเบิด คือสิบ่มีค่าจ่ายก๋วยเตี๋ยวเพิ่นล่ะเนาะ
อย่าเด้ออย่าเด้อ เราก็บ่มีคือกัน กินแล้วคือมาว่าจั่งซี้ล่ะบิว
อย่ามาล้อเล่นเด้อ เราก็บ่มีจักบาทคือกัน
บ่ได้ล้อเล่นเด้อล่ะ มันบ่มีอีหลีว่าซั้นเอาจั่งซี้ ไม้ไปหาเงินเก็บเงินจากคนหมู่ในห้องนั่นเนาะเอามาจ่ายเพิ่นก่อนก็ได้ เดี๋ยวเราหามาใช้ทีหลัง
เอ้า คือว่าจั่งซั้น นี่มันเป็นเงินของทุกคนเดะ
ยืมก่อนบ่มีคนรู้ดอก มีแต่เราสามคนนี่แหละ เดี๋ยวหามื้อหลังหามาคืนก็ได้
เอ้า ว่าจั่งใดก็ว่าจั่งซั้น ยายเก็บตังแหน่จ้า อย่าลืมเอามาคืนนะ
บ่ยากบ่ยากประสาส่ำนี้ ยืมก่อนบ่มีคนรู้ดอก เดี๋ยวหามื้อหลังหามาคืนก็ได้
ไม้มานี่ก่อน สิฟ้าวไปไส ไม้คุยกันก่อน
ว่าจั่งใด
ไม้ มื้ออื่นค่อยเอาตังไปเช็กอยู่โรงเรียนเด้อว่าเก็บได้จักบาทแล้ว สิได้เตรียมซื้อของจัดงานปีใหม่
โอเค โอเค บ่ยากดอก ตังก็อยู่ดีสำบายอยู่ ฮัลโหลบิว มาหาเราแหน่ บอกโจ้นมานำเด้อ เรามีเรื่องที่จะปรึกษา
มาจากไหน เอิ้นเฮามาหยัง
นี่บิวเอาเงินมาให้เราเลย มื้ออื่นเราต้องเอาไปให้ครูคืนแล้วเดะ
บ่มีแล้วก็ไม่เห็นแล้วอีกอะหาไปใส่เองโลดก๋วยเตี๋ยวกินกันได้ล่ะ
ขี้ตั๋ว ว่าเงินหายก็ได้ เฮ็ดจั่งใดได้ล่ะ
เอ้า คือพากันว่าจั่งซั้น ตายแท้เราบัดนี้
จนไปอย่าสิ่งมอไซค์บ้านหกสัตว์จะไปเฮาไป
ปะ
เออเจ็บดิให้หยังมีแตะหลุมเบิดปีเบิดชาติก็ไม่มีคนมาซ่อมแซมจักเทื่อ
เออ โทรหาคนมาช่วยเถอะแหม
โอ้ยฮัลโหลฮัลโหล ไม่พาหมู่มาซอยแหน่ เฮาสองคนขี่รถล้ม เจ็บขาทั้งสองคนเลย
เป็นจั่งใดแหน่ล่ะ
ก็เจ็บตั่วเนาะ ถามได้ ญ้อนทางมีแต่หลุมแต่บ่อนี่ล่ะ
เฮ้ย เราต้องระวังเดะนี่ ทางมีแต่หลุมแต่บ่อ บ่มีงบมาซ่อมแซม ญ้อนประเทศเรามีการคอร์รัปชันหลาย เงินภาษีก็เอาไปกินเบิด ความทุกข์ยากก็ตกอยู่กับประชาชนธรรมดาแบบเรานี่ล่ะ เห็นบ่ซุมขี้โกง จักมื้อกรรมก็ตามทัน
เออ พอดีละป้อน เรามีเรื่องสารภาพ พอดีซุมเราสามคนได้เอาเงินห้องไปซื้อของกินของใช้ เงินก็เหลือน้อย เราสิเฮ็ดจั่งใดล่ะบัดทีนี้
เฮาก็มีส่วน กินก๋วยเตี๋ยวก็เอาเงินห้องไปกิน
เอ้า คือเฮ็ดจั่งซั้นล่ะ แบบนี้ก็ถือว่าเป็นการคอร์รัปชันคือกันเดะ ถ้าสร้างนิสัยแบบนี้ไปแต่น้อย ใหญ่ขึ้นก็ติดนิสัยที่บ่ดีไปนำเดะ
เอ้า ก็ญ้อนความบ่รู้จักพอของพวกเรา มันก็เลยเกิดปัญหาอยากได้นั่นอยากได้นี่ ทั้งทั้งที่เงินก็บ่มี เราก็รู้สึกเสียใจอยู่
บ่เป็นหยัง เราดีใจที่ทุกคนกล้ายอมรับ ทุกสิ่งแก้ไขได้ เดี๋ยวเราสิเอาเงินเก็บของเราออกให้ก่อน แล้วทุกคนต้องเอามาคืนเราเดะ สัญญากัน